เข้าแถวตรงต่อคนหน้าด้วยนะครับและเจ้าของครับ
แถว แสดงความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชหน่วยข้างเคียง ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายมาเพื่อรอรับการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ช่วงพร้อมแล้วรับ มือลง ตามระเบียบ
ถึงห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์มีมักเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเยี่ยมญาติหรือเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ มาตรการที่หนึ่งมาตรการด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ได้สั่งการให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมระหว่างวันที่เน้นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมการกระทำผิดในคดีอาญาสี่กลุ่มบุคคลตามหมายจับที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบข้อหาหลัก เพื่อให้การดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตำรวจภูธรเพื่อป้องกันอาชญากรรมและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยสนธิกับ
ตามระเบียบ